สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูฝนอีกเช่นเคยนะคะวันนี้คุณครูฝนจะพาเด็กๆไปปั้นดินน้ำมัน และเราจะปั้นเป็นรูปอะไรกัน ไปชมกันเลย
อุปกรณ์ของเราวันนี้ก็จะมีแผ่นรองปั้นกับดินน้ำมัน ไปปั้นกันเลยค่ะ ให้เด็กๆหยิบดินน้ำมันสีแดงปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วคลึงคลึงคลึงเป็นวงกลมนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะทำใบกับก้านกันค่ะ หยิบดินน้ำมันสีเขียวมาแล้วก็ค่อยๆคลึงคลึงคลึงยาวๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำมาติดที่ผลแอปเปิลเลยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาทำใบปั้นให้เป็นรูปกลมๆแล้วเอามากดให้แบนๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำใบเสร็จแล้ว เราจะทำทั้งหมด2ใบนะคะ นำใบไปติดได้ที่ผลแอปเปิลได้เลยค่ะ เท่านี้เด็กๆก็จะได้ผลของแอปเปิลแล้วค่ะ ต่อมาเราจะมาปั้นส้มกันค่ะ เด็กๆหยิบดินน้ำมันสีส้มออกมา ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆหยิบดินน้ำมันสีเขียวออกมา คลึงคลึงคลึงกดกดกดให้ยาวๆนะคะ เพื่อทำก้านและนำมาติดที่ผลส้มกันค่ะ จากนั้นให้เด็กๆหยิบดินน้ำมันสีเขียวออกมาปั้น เป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วให้เด็กๆกดกดให้เป็นใบ และนำมาติดที่ผลส้มได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มของเรา ต่อมาเราจะทำมังคุดกันนะคะ หยิบดินน้ำมันสีม่วงออกมาปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้เลย เมื่อเราได้ผลมังคุดแล้ว เราจะมาทำกลีบของมังคุดกันนะคะ หยิบดินน้ำมันสีเขียวปั้นเป็นเม็ดเล็กๆ เราจะมาปั้นกันทั้งหมด 5 เม็ดนะคะ เม็ดที่ 3 เม็ดที่ 4 แล้วก็เม็ดที่ 5 นะคะ จากนั้นเราก็นำมากดให้แบนๆ แล้วนำมาติดบนผลมังคุดแบบนี้เลย ติดทั้งหมด 5 กลีบเลยนะคะ ส่วนกลีบสุดท้ายเราจะนำมาติดไว้ตรงกลาง เรามาทำก้านกันต่อนะคะ ให้เด็กๆแบ่งดินน้ำมันสีเขียวออกมา คลึงคลึงคลึงให้เป็นยาวๆแบบนี้เลย แล้วนำไปติดไว้ตรงกลางผลมังคุดได้เลยค่ะ มังคุดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ผลไม้แอปเปิ้ลส้ม มังคุด สวยงามมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ปั้นกันได้ไหมเอ่ย เมื่อเด็กๆใช้อุปกรณ์เสร็จแล้ว เด็กๆต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมไปล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝนขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย